สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งนี่เป็น อี พี ที่หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของสกิลพระกันครับ พอดีว่าเราจะทำเป็นคลิปที่ใช้เวลาไม่นานนะครับ เราจะมาทำการทดสอบสกิลที่น่าสนใจของคลาสสามหรือตอนเลเวล แปดสิบ ครับสำหรับสกิลพระสกิลนี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดหน้าสกิลให้เพื่อนๆดูครับว่าทั้งสองหน้าสกิลมีการอัพสกิลที่คล้ายกันนะครับ ในส่วนของการอัพสกิลต่างๆนะครับ จากข้างบนกับข้างล่าง ทั้งสองหน้าอัพคล้ายกันมีแค่จุดเดียวที่ไม่เหมือนกันในส่วนของหน้าล่างสุดนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของสกิลข้างแรมนะครับ เมื่อไม่มีนักล่ามังกรเหลืออยู่ในทีมนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปนี้เราจะทดสอบให้กับเพื่อนๆดูครับ โดยเราจะเอาตัวช่วยในการ slow motion มาเทียบกับ damage ให้กับเพื่อนๆชมครับ คลิปนี้จะไม่นานครับ เข้าใจง่ายแน่นอนครับ ถ้าในเรื่องของการนำไปใช้จะเป็นการนำไปใช้ในเรื่องของการโซโล่ดันนะครับผม หรือดันที่เราลงคนเดียวเช่นหอคอย ไฮโล หรือ dungeon ทากนะครับ dungeon ต่างๆที่เป็นการโซโล่นั่นแหละครับ เอาไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับอาชีพพระครับผม แล้วเมื่อกี้ผมจะพูด slow motion ตามคลิปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พอดีว่าจังหวะมัน slow เราก็เลยพูดช้าไปด้วยเฉยเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับว่าการ combo หรืออะไรต่างๆครับ มันมีในเรื่องของความแรงเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณลงดันที่เกี่ยวกับการ solo skill นี้จะจำเป็นมากนะครับ แต่ในเรื่องของการอัพสกิลผมจะมาให้ดูหลังๆครับ ผมจะพยายามตัดทีละสกิลสกิลที่มันสามารถแสดงผลมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี ต่างๆนะครับ อาจจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจในเรื่องของการเล่นบาดแดนหรือพระได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเทียบทั้งสองสกิลแบบมีกับไม่มีความแรงต่างกันมากน้อยแค่ไหนในคลิปนี้นะครับ เพียง สี่ นาทีเพื่อนๆดูจะเข้าใจแน่นอนนะครับผมโอเคครับ ต่อไปเราจะมา test ที่สกิลข้างแรมกันครับว่า damage จะเพิ่มมามากน้อยแค่ไหนครับ เราจะเอาในเรื่องของ slow motion มาให้ดูเป็นฮิตต่อฮิตแล้วกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแบบ damage ทั้งหมดมาเทียบกัน มันจะอยู่ที่การติดโอกาส super cri กับธรรมดานะครับ พอดีว่าผมเพิ่งนึกมาได้ว่า เอ้ย เรา slow motion ได้นี่หว่า ในการ test อะไรต่างๆครับ การ slow motion นับเป็นฮิตต่อฮิตถึงจะดีครับ โอเค ดูความแรงนะครับ ก่อนหน้านี้กับตอนนี้นะครับ ลองเทียบกันดูครับว่ามันแรงต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับสำหรับการ test skill ข้างแรมนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร รอติดตามชมนะครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ แอดไลน์จูนบิโก